Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ถ้าฟังตรงวันน่าจะเป็นเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้สัปดาห์นี้ก็อยากจะเอาบทความวิชาการนะครับ ที่เคยเล่ามาสัก สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับ ว่าจะพยายามเอาบทความวิชาการที่ผมได้อ่านนะครับ เอามาย่อยแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังสักสัปดาห์ละครั้งนะครับ สัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องบทความที่ชื่อว่า Attributions and Emotion as Mediators and or Moderators in the Goal Striving Process นะ อย่างที่เรียนนะครับว่าบทความวิชาการก็จะมีความเป็นวิชาการสูงนะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายให้ง่ายๆนะครับ เอาผู้แต่งก่อนนะครับ ผู้แต่งท่านแรกเนี่ยก็เป็นอาจารย์นะครับ ชื่ออาจารย์มาเรียน บี เอ็น เบอร์บี้ อีเบอร์บี้ อีเบอร์รี่ขอโทษทีฮะ จาก Milgard School of Business University of Washington นะครับ ท่านที่ สอง ชื่อดองลุยนะครับ มาจาก Ernest Schiller Junior College of Business Georgia Institute of Technology นะครับ และท่านที่ สาม คือ Terence R. Mitchell แล้วก็ออมิสีท่านนะครับ แล้วก็ Thomas W. Lee นะครับ จาก Foster School of Business University of Washington นะ ก็บทความเป็นแบบนี้นะครับนะตามชื่อผมผมแปลชื่อให้ให้ฟังแบบคร่าวๆเร็วๆก่อนก็คือ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ลักษณะแล้วก็อารมณ์ที่มันเป็นตัวแปร mediator นะกับ moderator ก็คือตัวแปรขั้นกลางนะครับ mediator moderator ก็คือตัวแปรที่มัน มันจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องของกระบวนการในการตั้งเป้าหมายนะในการเซตเป้าหมายอ่ะ ผมเริ่มต้นแบบนี้นะครับ คือบทความมันมี framework นะ framework ก็คือกรอบนะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากเขาเรียกว่า goal performance discrepancy นะครับ ก็คือ เป้าหมายกับความแตกต่างระหว่างเป้าหมายกับสิ่งที่เราทำได้จริง พูดง่ายๆแบบนั้นนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลไปยัง emotion ก็คืออารมณ์ความรู้สึกนะครับ แล้ว พอมีอารมณ์ความรู้สึกแล้วเนี่ย มันก็จะส่งผลไปยังสิ่งที่เรียกว่า self efficacy ก็คือความรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรได้หรือไม่ได้นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะนำไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่า goal revision นั่นคือการปรับเปลี่ยนเป้าหมายของเรานะ เอาง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ ก็คือ เริ่มต้นนะว่าเราทำ สิ่งที่เราทำจริงเนี่ยมันต่างจากเป้าหมายมากน้อยแค่ไหนนะ ถ้าเราทำถึงก็แปลว่า ความแตกต่างมันก็น้อยใช่ไหมถ้าเราทำไม่ถึงก็แปลว่ามีความแตกต่างอยู่มาก ซึ่งมันจะนำไปสู่ความรู้สึกใช่ไหมทำถึงคงรู้สึกดีใจ ถ้าทำไม่ถึงเราก็รู้สึกเสียใจนะครับ พอรู้สึกดีใจหรือเสียใจแล้วเราก็จะไปถึงเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ เช่นโอ้ยโกยากแล้วเราทำถึงโอ้ยฉันเก่งนี่ว่านะ หรือถ้ารู้สึกเสียใจว่าโอ้ยฉันทำยังไงฉันก็ทำไม่ได้ ก็อาจจะรู้สึกโอ้เราไม่ได้เรื่องใช่ไหมแล้วก็จะนำไปสู่การปรับเป้าหมาย เช่นอาจจะบอกทำให้โกมันง่ายให้ง่ายลงไหมนะครับ อันนี้คือลักษณะ แต่ความสัมพันธ์ในพวกนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ attribution นะครับ ก็คือลักษณะของคน ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนะ แต่งานวิจัยทางวิชาการเนี่ยเขาก็จะมีทฤษฎี backup นะ ทฤษฎีที่เขาใช้ในงานวิจัยอันนี้ที่มีชื่อเรียกว่า attribution theory นะครับ คือทฤษฎีนี้บอกแบบนี้นะครับ บอกว่าเวลาเราไปเจอเหตุการณ์ใดๆเนี่ย เราจะพยายามเริ่มต้นนะ จะพยายามทำความเข้าใจในเหตุการณ์นั้นก่อนนะครับทำความเข้าใจ เช่น สมมุติว่าเรา ไม่ได้รับการโปรโมชั่น สมมติว่าหัวหน้าเนี่ยเราเราคิดว่าเราน่าจะ ได้รับ การโปรโมทนะ แต่ว่าเราผิดหวังเราไม่ได้ สิ่งที่เราจะทำก็คือ เอ๊ะ เราจะหาเหตุผลนะครับว่าทำไมเราไม่ได้นะ คือพูดง่ายๆว่าเราเราเราจะพยายาม control ชีวิตเราอะแล้วก็พยายามจะทำนายอนาคต เช่น มันอาจจะเป็นเพราะว่าความสามารถเราไม่ดี อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้านาย ลำเอียงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็คิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะ คราวนี้ ในตัว attribution เนี่ยนะก็คือลักษณะของคนเอาแบบง่ายๆเนี่ยมันยังมี สาม ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกเขาเรียกว่า locus of causality นะ locus of causality แปลว่าอะไรนะครับเขาบอกว่า เราจะมี reaction ที่ต่างกันครับ เมื่อเราทำไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับ causality มันแปลว่าความเป็นเหตุเป็นผลนะนะ คือคนเราเนี่ยจะมี การพยายามหาเหตุผลอยู่ สอง แบบนะครับ สมมติว่าผมตั้งเป้าไว้เอาง่ายๆอ่ะผมผมตั้งเป้าในเรื่องของการทำงานว่าจะตีพิมพ์ผลงานวิจัยให้ได้สาม paper ใน International Journal ในปีนี้ ถ้าผมทำไม่ได้เนี่ย อันแรกเนี่ยเราจะใช้วิธีการของ internal attributing นะครับ attribution โทษทีฮะ internal internal attribution ก็แปลว่าเราจะบอกว่าเป็นเพราะตัวเราเอง เช่น เราอาจจะบอกว่า เอ้ย เราขี้เกียจนี่ว่า เฮ้ย เราเราไปใช้เวลาในสิ่งที่ไม่ควรใช้ อันนี้คือ การจะพูดง่ายๆว่าคิดว่ามันเกิดขึ้นเพราะตัวเราเองนะครับ กับอีกอาการหนึ่งเนี่ย คือเราอาจจะใช้วิธีการของ external attribution นะ external attribution แปลว่าเราจะไปคิดว่ามันน่าจะเป็นจากเหตุการณ์ภายนอก เช่น เนี่ยที่เราทำตีพิมพ์ไม่ได้เพราะมันเกิดโควิด สิบเก้า มันเลยทำให้เราไปเก็บข้อมูลได้ช้า อ่า นี่ก็คือลักษณะของคนนะ ปกติเนี่ย คนทั่วไปเนี่ยเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะถ้าเป็นความสำเร็จ นะและเราใช้ internal attribution ก็คือเราคิดว่าเป็นฝีมือของเราเอง นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับ มันก็จะทำให้เราฮึกเหิมนะ สมมุติผมตีพิมพ์ได้สาม paper เลยตามเป้าเลยนะนี่คือสำเร็จใช่ไหมแล้วก็ผมใช้ internal attribution ก็คือเฮ้ยผมเก่งนี่ว่ะผมนี่ไม่ธรรมดาเลยนะอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเราก็จะมี self efficacy ที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ เราจะมีความมั่นใจในตัวเองนะครับ แต่ ไม่ได้หมายความว่า internal attribution มันจะเป็นข้อดีอย่างเดียวนะ มันมีอีกมุมหนึ่งนะ ถ้าเราล้มเหลว เช่น ผมตีพิมพ์ได้แค่สอง paper หรือหนึ่ง paper หรือไม่ได้ตีพิมพ์เลย แล้วเราใช้ internal attribution อธิบายคือฉันมันไม่ได้เรื่อง สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เราก็จะเสียความมั่นใจว่าเออ จริงๆ ฉันไม่ได้เก่งอะไรนี่หว่า แล้วพฤติกรรมที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปคือเราจะลดเป้าหมายลง ปีหน้าผมอาจจะไม่กล้าตั้งเป้าสาม สาม paper ละ ผมอาจจะตั้งเป้าสอง paper หรือหนึ่ง paper นะ อันนี้คือ variable ตัวแรกนะครับ ที่มันเป็น moderating variable ก็คือ จะเรียกว่าอะไรครับ ตัวแปรที่มันส่งผลต่อความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างความที่เราได้ตามเป้าหมาย และไม่ได้ตามเป้าหมาย ซึ่งมันจะนำไปสู่เรื่องของอความรู้สึกของคน แล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของอการปรับเป้านะ ตัวแปรตัวที่ สองเขาเรียกว่า stability ครับ stability stability เป็นคำนามที่มาจาก verb ที่แปลว่า stable นะครับ แปลว่าการคงที่นะ คือความหมายเป็นแบบนี้ครับ ความหมายคือถ้าเราคิดว่าสาเหตุของความล้มเหลวเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอก มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ตลอดแหละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็นว่าสาเหตุของความล้มเหลวมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เนี่ย เราก็จะคิดว่าผลลัพธ์มันก็จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ ถ้าเช่นนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราคืออะไร เราก็จะต้องลดเป้าหมายลงนะ เช่นสมมุติผมมีความเชื่อว่าสาเหตุของการตีพิมพ์ที่มันไม่ได้เนี่ย เพราะว่าเวลามันน้อยเกินไปใน หนึ่ง ปี คุณตีพิมพ์ไม่ได้หรอกนะ เพราะว่า หนึ่ง ปีเนี่ยสาม paper มันยากไป เวลามันมีไม่พอหรอกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราต้องเชื่ออยู่แล้วแหละว่าเวลาใน หนึ่ง ปีมันก็เท่ากันทุกปีฮะปีหน้าเวลามันก็ สามร้อยหกสิบห้า วัน ปีต่อไปเวลามันก็ สามร้อยหกสิบห้า วัน เพราะฉะนั้นถ้าความเชื่อเราบอกว่าเวลา มันคือสาเหตุหลัก แล้วเวลามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันคือ หนึ่ง ปีนะ สิ่งที่เราจะทำคือเราจะลดเป้าหมายเราลงใช่ไหมเพราะนั้นปีหน้าผมไม่ตั้งหรอกตีพิมพ์สาม paper ผมอาจจะสอง paper หนึ่ง paper นะครับ นะถ้าเราคิดว่าเราจะทำอะไรไม่ได้เนี่ย เราคิดว่าเราจะไม่เก่งขึ้นเนี่ย เราก็จะไปลดเป้าหมายลง อันนี้คือความหมายของ stability นะครับ ตัวแปรตัวที่ สาม ครับเขาเรียกว่า controllability เนี่ย controllability แปลว่าความสามารถในการควบคุมนะครับ คืออย่างนี้ครับ คือถ้าเราคิดว่าเราสามารถควบคุมต้นเหตุของการไปไม่ถึงเป้าหมายได้ ก็คือเราจัดการอะไรได้บางอย่างเนี่ยนะ เราจะปรับ effort ของเรา แต่ถ้าเราคิดว่าเรา control ไม่ได้ เราก็จะไม่พยายามเพิ่มนะอย่างอย่างอ่า ยกตัวอย่างเรื่องตีพิมพ์ของผม สมมุติว่าผมตีพิมพ์ไม่ครบสาม paper ใช่ไหม แต่ผมคิดว่ามันเกิดจากการที่เราเนี่ย ขี้เกียจอ่ะแล้วผมมีความเชื่อว่าไอ้ขี้เกียจเนี่ย ผมจัดการตัวเองได้ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยในปีหน้าเนี่ยเราก็จะปรับ effort เราจะไม่ปรับเป้าสาม paper ยังคงเป็นสาม paper แต่เราจะปรับ effort เพราะเราเชื่อว่าเราจะปรับมันได้ไง เราเชื่อว่าฉันน่ะสามารถที่จะขยันขึ้นกว่านี้ได้ แต่ถ้าในทางกลับกันนะ ผมตั้งเป้าสาม paper แล้วผมเชื่อว่าผมทำได้เท่านี้แหละสอง paper หรือหนึ่ง paper เท่านั้นเอง แล้วนี่ผมไม่ได้ขี้เกียจเลยนะ ผมทำทั้งปีเลยนะ คือแทบจะไม่ได้นอนเลยนะอ่ะอย่างนี้แปลว่าความเชื่อในการปรับ effort โทษทีการความเชื่อว่าเรา control ได้มันน้อยใช่ไหมคือพูดง่ายๆเรา control มันไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเต็มที่แล้วไง เราก็จะไปเราจะไม่พยายามเพิ่มนะใช่ไหมเพราะเพราะมันก็พยายามได้แค่นี้ไงนะครับ อันนี้คือตัวแปร สาม ตัวนะครับที่มันจะส่งผลว่าการที่เราไปถึงเป้าหรือไม่ถึงเป้าเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกยังไง และจะทำให้เราปรับเป้าหมายหรือเปล่านะครับ ผมทวนอีกทีนึงเพราะว่ามันเป็นธีมหลักของงานวิจัยอันนี้นะครับ ก็คือว่า ตัวแปรที่ หนึ่ง ว่าเราเราเชื่อว่ามันขึ้นอยู่กับเรา หรือมันขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ข้างนอกนะ ถ้าเป็นความสำเร็จเราขึ้นเราเรียกว่าเป็นฝีมือเรา เราก็จะมั่นใจในตัวเอง เราก็จะสามารถคิดว่าเราเก่งแล้วเราก็จะ go on กับเป้าหมายเดิมนะแต่ถ้าล้มเหลวแล้วเราคิดว่ามันเป็นฝีมือเรา เราจะเสียความมั่นใจแล้วเราก็จะลดเป้าหมายลงนะ อันที่สอง stability นะครับคือความเชื่อว่ามันคงที่หรือเปล่านะถ้าเราคิดว่าสาเหตุของความล้มเหลวมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เราก็จะไม่พยายามเพิ่ม แล้วเราก็จะไปลดเป้าหมายลง แต่ถ้าเราคิดว่าสาเหตุของความล้มเหลวมันเปลี่ยนแปลงได้ เราก็จะพยายามเพิ่มนะครับ แล้วเราก็จะไม่ลดเป้าหมายเราลงเนี่ย อันสุดท้ายคือ controllability นะครับนะก็คล้ายๆเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า control เขาจะพูดถึงต้นเหตุนะครับว่าไอ้ต้นเหตุนั้นน่ะ มันใส่ effort ไปเพิ่ม ใส่ความพยายามไปเพิ่มมันจะแก้ได้ไหม ถ้ามันแก้ได้ control ได้เนี่ยเราจะใส่ effort เพิ่ม แต่ถ้าเราคิดว่ามันแก้ไม่ได้ control ไม่ได้ เราก็จะไม่ใส่ effort เพิ่มนะ คราวนี้มันมีประเด็นในหนังบทความฉบับนี้อีกครับ เป็นเรื่องของบทบาทของอารมณ์นะบทบาทของอารมณ์ ตรงนี้สำคัญนะครับนะเขาบอกว่าคนที่ได้รับ negative feedback ก็คือแบบทำไม่ได้แล้วด่าเลย หัวหน้าด่าเลย แกมันโง่ แกมันไม่ดีประจานทำให้อับอายเนี่ย ผลงานวิจัยพบว่าคนจะรู้สึก negative อันนี้ไม่ต้องทำวิจัยก็รู้ฮะ โดนหัวหน้าด่าเนี่ยใครจะรู้สึก positive ก็แปลกละนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนจะพยายามปรับ goal ลงฮะ คือบางคนเนี่ยมีความเชื่อว่าถ้าเราด่าเขา เขาจะเกิดแรงฮึด แล้วจะพยายามใส่ effort มากขึ้น แต่ผลวิจัยฉบับนี้นะ มันอาจจะมีความ อย่างอย่างอย่างที่อาจจะเล่าให้ฟังว่าผลวิจัยเนี่ยแต่ละอันอาจจะมีความขัดแย้งกันก็ได้ แต่ในฉบับนี้พบว่าไม่ใช่นะครับ คุณไปด่าเขาเนี่ยเขารู้สึก negative แล้วเขาจะแทนที่เขาจะพยายามมากขึ้นเนี่ยเขาจะปรับ goal เขาลงครับ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าอันนี้มันไม่ได้หรอก goal นี้เดี๋ยวฉันก็ โดนด่าอีก เพราะนั้นถ้ามีโอกาสมีหนทางเขาก็จะพยายามลดเป้าหมายของตัวเองลง แล้วถ้าเกิดใส่ positive feedback เข้าไปล่ะ เวลาเราใส่ positive feedback เข้าไปคือคำชมนะ เราก็จะรู้สึก positive ไอ้คนที่ไม่ใช่เราเนี่ยสมมุติว่าหัวหน้าเนี่ยชื่นชม ชื่นชมความพยายามบอกเฮ้ยคุณพยายามแล้วนะ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้ตามเป้าหมายเนี่ย แต่ผมชื่นชมความพยายามคุณเลยนะ แล้วผมแนะนำเพิ่มเติมนะ คุณลองทำอันนี้ขึ้นมาผมคิดว่าคุณมาถูกทางแล้วล่ะ นี่คือ positive feedback อารมณ์อย่างแรกที่เรารู้สึกเลยแน่นอน ถ้าหัวหน้าเราพูดกับเราแบบนี้มันมันจะทำให้เกิดแรงฮึด แล้วเชื่อไหมครับ บางทีเนี่ยเขาจะปรับ goal ของตัวเองขึ้นด้วยซ้ำทั้งๆที่ goal เดิมอาจจะยังทำไม่ได้นะ แต่โอ้โหหัวหน้าแนะแบบนี้โอ้โหถ้ารู้แบบนี้มาก่อนนะจริงๆ goal เดิมง่ายจะตายไปเดี๋ยวฉันเอาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ลองฝากไว้แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกมันเป็นงานวิจัย ซึ่งซึ่งผมก็เอามาถ่ายทอดนะครับ แต่ว่าเพื่อจะเป็นไอเดียสำหรับหัวหน้าสำหรับการทำงานนะครับ ผมมีบทสรุปสั้นๆ ให้ฟังสำหรับ บทความวิจัยอันนี้ บทความวิชาการอันนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเราเจอ internal stable and uncontrollable attribution แปลอีกทีนะ internal คือมันขึ้นอยู่กับตัวเรานะ อันนี้มันคือคือได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับเราไม่ใช่ขึ้นอยู่กับสิ่งข้างนอกนะครับนะและ stable ก็คือมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอกนะมันเป็นแบบนี้แหละนะ uncontrollable ด้วยควบคุมไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราเจอแบบนี้ปุ๊บ แล้วเราพบว่าเราทำไม่ได้ถึง goal เนี่ย สิ่งที่เราจะทำก็คือหลายครั้งเราจะ switch goal เลยคือเปลี่ยนเป้าเลยครับ เอายกตัวอย่างให้ให้เป็นรูปธรรม เช่น ผมวิ่งมาราธอนไม่สำเร็จ สมมุตินะ วิ่งแล้วไม่จบ ดี เอ็น เอฟ do not finish ไม่จบ แล้วเราคิดว่ามันเป็นเพราะว่าร่างกายเราไม่ไหวอะ่ะ มันคือ internal มันคือตัวเราไม่ใช่เป็นเพราะฝนตก ไม่เป็นเพราะสนามลื่นนะ แต่เป็นเพราะว่าเราไม่ฟิตร่างกายเราไม่ไหว แล้วเราก็คิดว่าเราพยายามเต็มที่แล้วนะ คือไม่ใช่ว่าไม่ซ้อมนะ คือ stable อ่ะ คือร่างกายเรามาได้แค่นี้แหละ อายุมันเท่านี้แหละ แล้ว control มันไม่ได้หรอกนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยผมก็จะต่อไปผมก็จะเลิกคิดว่าจะวิ่งมาราธอนละ ผมอาจจะไปขี่จักรยานแทน ผมอาจจะไปว่ายน้ำแทน ผมอาจจะวิ่งอ่าห้ากิโลเมตรแทน อันนี้คือสิ่งแรกนะครับ ในงานก็เช่นเดียวกันนะ อันที่ สอง ที่บทความอันนี้พูดถึงคือการทำ goal หลาย ๆ ข้อเขาเรียก multi goal setting นะเขาบอกว่ามันเป็นธรรมชาตินะที่บางทีเนี่ยเราอาจจะดีใจเวลาเราทำ goal หนึ่งสำเร็จ แต่จะเสียใจที่เราอาจจะทำ goal อื่น ๆ ไม่สำเร็จนะครับ แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไง มัน balance กันไหม เขาบอกงี้ฮะ การที่เราทำสำเร็จอันหนึ่งแต่ไม่สำเร็จอันอื่นเนี่ย แน่นอนเราดีใจอันนึงแต่เราเสียใจอันนึงแต่เขาใช้ภาษาอังกฤษว่า bad is stronger than good คือความไม่สำเร็จเนี่ยเราจะเสียใจมากกว่า ซึ่งจะส่งผลให้เราเนี่ยลด goal อื่นๆลงทันที ทั้งๆที่จริงๆเราสำเร็จอันนึงเอา โอ เค อาร์ ยกตัวอย่างเลย โอ เค อาร์ มี สาม ตัว Objective Key Result สาม ชุด ทำสำเร็จ สอง ชุด แต่ทำไม่สำเร็จชุดหนึ่ง เราจะพานไปลด goal ไปเลย สอง ชุดนั้นน่ะซึ่งจริงๆแล้วก็มันอาจจะไม่ได้เป็นเพราะว่าเราไม่เก่งก็ได้นะ เราอาจจะโฟกัสในใน โอ เค อาร์ ที่สำเร็จมากเกินไปก็ได้ แล้วไปใช้เวลาน้อยเกินไปก็ได้ แทนที่เรายังจะคง goal อันเดิมๆไว้ เพื่อที่จะ fight ต่อเรากลับไม่ทำนะ bad is stronger than good ก็คือ เฮ้ยพอไม่สำเร็จมันเจ็บหนัก เหมือน loss aversion ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะฮะ มิติที่ สาม ครับ ซึ่งเป็นมิติสุดท้ายของบทความวิชาการอันนี้นะครับ ก็บอกว่า เวลาเราทำงานเป็นทีมแล้วเราสำเร็จเนี่ย เราจะแชร์เครดิตกัน คือเฮ้ยนี่พวกเราพวกเราสุดยอดนะ นี่คือการแชร์เครดิต ซึ่งจริงก็แฟร์นะ เพราะเราก็ทำงานเป็นทีม มันคงไม่ใช่เป็นเครดิตของคนใดคนหนึ่งถูกไหมเราก็จะฉลองกัน แต่มนุษย์เนี่ยนะเกลียดความล้มเหลวจริงๆครับ เขาบอกว่าทำงานเป็นทีมพอล้มปุ๊บเนี่ย เราจะหาแพะครับ เราจะหาแพะ แพะคืออะไร คือภาษาอังกฤษเขาเรียก scapegoat อะก็คือหาคนผิดอะ เรามีแนวโน้มแบบนั้น คุณลองดูดิครับ เอาง่ายๆเลยทีมฟุตบอลเลยก็ได้ ถ้าทีมชนะเนี่ยเราจะแบบโอ้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันดีมาก ทุกคนแบบช่วยเหลือกันเป็นทีมทีมสุดยอด จะมีคำว่าทีมเยอะกว่า individual นะ แต่ถ้าฟุตบอลแพ้เดี๋ยวเราจะโยนหาแพ้ทันทีว่าโกไม่ได้เรื่อง พลาดได้ไงลูกนี้ ทั้งๆที่จริงๆเขาเซฟมา สิบ กว่าลูกครับ เขาพลาดลูกเดียวเนี่ยกลายเป็นแพ้แล้วซวยแล้ว คือคือจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นโกคนอื่นจะเสียแพ้ไป สามศูนย์ สี่ศูนย์ แล้วก็ได้ แต่นี่แพ้มันลูกเดียวเนี่ย แต่ก็ยังหาแพ้นะหรือกองหน้ายิงไม่เข้า โดนเป็นแพ้นะ ซึ่ง มนุษย์ก็เป็นแบบนี้ครับ คือมันเจ็บปวดที่จะมายอมแชร์ความล้มเหลวด้วยกันนะนะก็ฝากไว้นะครับ ผมก็อย่างที่บอกเนี่ยจะพยายามนะครับ อ่านบทความวิจัยอ่านยากกว่าสำหรับผมนะ คนอื่นอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยอ่านยากกว่าหนังสือมากมายนะยิ่งหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ถอยหลายๆเล่มนะ อย่าง Malcolm Gladwell นักนักเขียนคนโปรดผมคนหนึ่ง Dan Ariely ใครต่อใครอะครับ ก็เอาผลงานวิจัยของตัวเองบ้าง อย่าง Malcolm Gladwell มันคงไม่ได้ทำวิจัยเองหรอก ผมเชื่อว่าเขาก็ดึงงานวิจัยจากอาจารย์หลาย ๆ ท่านเข้ามาเรียบเรียง แต่เขาเป็นนักเขียนที่ที่เรียบเรียงได้ได้ได้ดีนะครับ หรือถ้าเป็น Professor Dan Ariely เนี่ยก็ ก็ส่วนใหญ่ก็มีงานวิจัยของตัวเองนะครับ หรือก็มีการดึงงานวิจัย แต่ว่า Pocket Book ในระดับนั้นเนี่ยหลายเล่มเรายังบ่นเลยว่ามันอ่านยาก เพราะว่า บางทีมันก็ถึงแม้ว่าแปลงออกมาแล้วนะ ให้เป็นคำที่ง่ายๆ แล้วก็ยังยากอยู่ดี แต่อันนี้อาจจะ original เลย แต่ผมผมอ่านเพราะว่าผมทำวิจัยอยู่นะครับวันนั้นมันได้ สอง ต่อนะ คือผมทำวิจัยผมก็ต้องอ่านอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ก็ต้องไปเขียนบทความวิจัยนะ เดี๋ยวว่างๆมีโอกาสจะเล่าให้ฟังเรื่องการเขียนบทความวิจัยนะ แต่ว่า ก็ก็สนุกผมสนุกนะครับผมสนุกแต่มันคนละภาษากันเลยครับ แต่วันก่อนก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า เออ ถ้าเกิดผมแปลงออกมา เพราะว่าผมเชื่อเลยนะครับ บทความแบบนี้ เอาเป็นว่าน้อยคนมั้งครับที่ได้อ่าน ถ้าท่านไม่เป็นนักวิชาการนั่นไม่ได้เป็นอาจารย์ ท่านไม่ได้เป็นนักวิจัย โอกาสที่ท่านจะไป อ่านบทความวิจัยแบบนี้ก็คงยากอ๋อลืมไปหนังสือที่ผมยังอ่านอยู่นะครับ เป็นหนังสือรวมบทความนะครับ ชื่อว่า หนังเมื่อกี้บทความเมื่อกี้มาจากหนังสือชื่อว่า New Developments in Goal Setting and Task Performance นะครับ Edit โดย Edit ก็คือเป็นบรรณาธิการนะครับอาจารย์เอ็ดวิน เอล็อกกับอาจารย์แกรี่ พีลาทามนะครับ ซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางด้าน Goal Setting นะฮะ โอเค ก็วันศุกร์นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข หรือท่านจะไปฟังวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์วันไหนก็ได้นะครับ ขอให้ท่านมีความสุขแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.